สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านเลยค่ะ ที่ได้รับชมเราอยู่ตอนนี้สำหรับในวันนี้ค่ะดิฉัน เอ็ม ซี ใบตองค่ะ มาพร้อมกันกับค่ายนะคะ Suzuki ค่ะ ซึ่งนะคะมาพร้อมกันกับผู้แทนจำหน่ายค่ะ จากจังหวัดสกลนคร นั่นก็คือบริษัทสิริยนต์ออโต้เซลจำกัดสกลนครค่ะ ในวันนี้เรามาพร้อมกันกับการเปิดตัวรถใหม่ล่าสุด ในส่วนของรถยนต์สไตล์สปอร์ตครอสโอเวอร์นะคะสำหรับใครที่นะคะอยากจะได้รถค่ะสไตล์ครอบครัว ครอบคลุมทุกการใช้งานให้ในเรื่องของความคุ้มค่า ในวันนี้นะคะ Suzuki ค่ะ ได้ทำการเปิดตัวนะคะ Suzuki Ertiga ค่ะ เป็น Sport Crossover ประหยัดน้ำมันรวมไปถึงให้ราคาที่คุ้มค่าทุกท่านสามารถที่จะเข้าถึงได้ ในวันนี้ค่ะได้มีหลากหลายจุดที่ได้ปรับนะคะรวมไปถึงเพิ่มเติมในเรื่องของออปชันค่ะที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ให้คุณสามารถที่จะได้รับทั้งความคุ้มค่า แล้วก็สะดวกสบายในการใช้งาน เอาละค่ะเดี๋ยวนะคะใบตองค่ะ จะพาทุกท่านนะคะเข้ามาเยี่ยมชมภายในห้องโดยสาร รวมไปถึงค่ะจะแนะนำทุกๆจุดค่ะ ภายในรถยนต์คันนี้ให้กับทุกๆท่านได้รู้จักกันด้วยค่ะ เอาละค่ะ จุดแรกนะคะที่เราจะแนะนำค่ะ เป็นในส่วนของล้อนะคะนี่เลยค่ะ ล้อนะคะสำหรับ Suzuki นะคะ Ertiga รุ่นนี้ค่ะ เรามาพร้อมกันกับล้ออลูมิเนียมอลลอยค่ะ แบบ Two Tone นะคะ สังเกตจะเห็นได้ว่ามี สอง สีในล้อของเรานะคะ เป็นสไตล์ค่ะล้อแม็กนะคะ ที่ให้ในเรื่องของความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น หน้ายางนะคะจะกว้างขึ้นค่ะ ขนาดวงล้ออยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะคะ จะช่วยให้การขับขี่ค่ะ สามารถที่จะทำการควบคุมนะคะ การขับขี่ได้แบบนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ด้วยหน้ายางที่กว้างขึ้น และนอกจากนี้ค่ะ ด้านหน้านะคะกระจังหน้าใหม่ค่ะ เราได้ทำการนะคะปรับแต่งใหม่นะคะ ด้วยชุดแต่งด้านหน้าค่ะ ให้ในเรื่องของอารมณ์ความสปอร์ต และด้านหน้านะคะที่ท่านได้เห็นอยู่บริเวณฝากระโปรงค่ะ เราได้ออกแบบภายใต้หลักพลศาสตร์นะคะ และลู่ลมค่ะ แรงเสียดทานต่ำ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการขับขี่นะคะ เพิ่มสมรรถนะและให้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้มากกว่ารุ่นที่ผ่านมา ในเรื่องของดีไซน์ค่ะ ความสวยงามค่ะสำหรับ Suzuki Ertiga มาพร้อมกันกับไฟหน้านะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี และนอกจากนี้ค่ะก็มาพร้อมกันกับไฟหรี่นะคะแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ กระจังหน้าได้มีการออกแบบให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะและนะคะภายนอกในส่วนของด้านหน้าค่ะ เราก็นะคะจะแนะนำนะคะไปทุกจุดเลย รวมไปถึงภายในห้องโดยสารค่ะ เดี๋ยวนะคะเรามาเยี่ยมชมค่ะ ภายในห้องโดยสารของ Suzuki Ertiga กันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะสำหรับนะคะในห้องโดยสารนะคะเราได้นะคะเพิ่มเติมออปชันหลายจุดมากๆ และนอกจากค่ะเราได้เพิ่มเติมนะคะออปชันหลากหลายจุดแล้ว เดี๋ยวนะคะต้องจะเข้าไปลองนั่งภายในห้องโดยสารให้กับทุกๆท่านนะคะได้รับชมกันด้วย เข้ามานะคะสัมผัสแรกค่ะที่สัมผัสได้เลยนั่นก็คือนะคะเบาะของเราค่ะจะมีการนะคะตัดเย็บให้โอบกระชับมากนะคะนั่งแล้วรู้สึกสบายมากๆนะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะเบาะนะคะก็มีการออกแบบให้นะคะรับกับสรีระด้วยในการตัดเย็บที่โอบกระชับนะคะไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กแบบตองนะคะหรือว่าที่จะเป็นคนที่มีตัวใหญ่นะคะก็สามารถนั่งได้สบายแน่นอนนะคะนี่ก็คือเบาะนั่งจุดที่สองค่ะที่เห็นได้อย่างชัดเจนมากๆนั่นก็คือดีไซน์นะคะภายในห้องโดยสารค่ะเราก็มีบริเวณคอนโซลนะคะที่นี่เลยค่ะราบแล้วก็นะคะกว้างมากนะคะเป็นการออกแบบให้ผายออกนะคะจะให้อารมณ์นะคะภายในห้องโดยสารรู้สึกกว้างมากกว่ารุ่นที่ผ่านมานะคะเข้ามานั่งในนี้นะคะถ้าเกิดไปหลายๆคน ห้าหก คนไม่อึดอัดแน่นอนและนอกจากนี้ค่ะมีนะคะดีไซน์เป็นแบบลายไม้นี้ด้วยนะคะนี่ หรูมากๆนะคะและลายไม้ไม่ได้แต่งบริเวณแค่คอนโซลหน้าเท่านั้นนะคะจะมีนี่เลยประตูข้างนะคะรวมไปถึงด้านหลังด้วยและนะคะอีกหนึ่งจุดค่ะที่นะคะสะดวกสบายในการใช้งานและก็ครอบคลุมมากๆนั่นก็คือบริเวณพวงมาลัยนั่นเองสำหรับนะคะ Suzuki Ertiga คันนี้ค่ะเรามาพร้อมกันกับพวงมาลัยนะคะที่เป็นพวงมาลัยที่มีการออกแบบนะคะเป็นแบบหุ้มหนังนะคะสวยมากๆแล้วก็มีการตกแต่งลายไม้บริเวณนี้ด้วยนะคะนี่ไม่ทิ้งรสนิยมความหรูหรากันเลยนะคะสำหรับการตกแต่งพวงมาลัยและนอกจากนี้ค่ะเราก็ยังจะสามารถนะคะควบคุมเครื่องเสียงค่ะบริเวณนี้ได้ด้วยนะคะมาพร้อมกันกับหน้าจอค่ะ Suzuki Connect นะคะขนาดสิบนิ้วนะคะจุอกจุใจเลยค่ะไม่ว่าจะนะคะ รับชมต่างๆนะคะสิ่งต่างๆนะคะผ่านการนะคะหน้าจอนี้นะคะสามารถที่จะรับชมได้เลยนะคะขนาดสิบนิ้วเลยนะคะจากรุ่นที่ผ่านมารู้สึกว่าจะเป็นขนาดเจ็ดนิ้วนะคะแต่ว่าตัวนี้ค่ะได้เพิ่มขึ้นมาให้ใหญ่ขึ้นเป็นขนาดสิบนิ้วกันเลยนะคะก็นะคะเช่นเดียวกันกับรุ่นเดิมค่ะในเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะบลูทูธ Android นะคะแล้วก็รองรับการใช้ Apple CarPlay นะคะภายในห้องโดยสารค่ะก็มาพร้อมกันกับนี่ค่ะจุดจ่ายกระแสไฟตรง สิบสอง โวลต์นะคะรองรับนะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะคะใครที่นะคะอยากจะนะคะชาร์จโทรศัพท์มือถือค่ะก็มีซ็อกเก็ตบริเวณนี้ด้วยนะคะสามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ด้วยรวมไปถึงค่ะนี่เลยช่องจัดเก็บสัมภาระด้านหน้านะคะกว้างมากขึ้นนะคะแล้วก็ช่องปรับอากาศค่ะรู้สึกว่ารุ่นนี้นะคะจะมีจุดปรับอากาศเยอะขึ้นแล้วรู้สึกว่านะคะ Ertiga รุ่นนี้ค่ะจะมาพร้อมกันกับระบบปรับอากาศนะคะที่เป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะคะสามารถที่จะแยกอิสระนะคะ เรารอบห้องโดยสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้ารวมไปถึงด้านหลังนะคะ กล้องเห็นไหมคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีนะคะช่องปรับอากาศด้วยนะคะทำให้ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารที่อยู่ด้านหน้าแบบตองนะคะเป็นคนขับก็เย็นสบายนะคะ หรือว่าจะนั่งอยู่ด้านหลังก็เย็นสบายนะคะ มาพร้อมกันกับนี่เลยค่ะ ปุ่ม Push Start นะคะ ให้การใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ รุ่นนี้ทำงานควบคู่กันนะคะกับ Keyless Entry นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของค่ะกุญแจนะคะ Immobilizer ด้วยสำหรับกุญแจ Immobilizer ตัวนี้ค่ะ จะเป็นกุญแจที่ช่วยป้องกันการโจรกรรมนะคะได้ด้วยนะคะ นี่นะคะสำหรับจุดนี้ค่ะจะเป็น Keyless Entry นะคะ ที่ผู้ใช้สามารถที่จะนะคะสัมผัสบริเวณนี้นะคะ แล้วก็เปิดรถได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจกดๆนะคะ ตัวนี้อ่าถัดมาค่ะสำหรับนะคะเบาะของผู้โดยสารตอนหลังค่ะ โอ้โห กว้างมากๆนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะนั่งได้สองก็ได้สามคนก็ได้นะคะ บริเวณนี้ อ๋อ นั่งสบายมากนะคะ เช่นเดียวกันกับด้านหน้าค่ะ เบาะหลังนะคะ ก็มีการออกแบบค่ะ ให้โอบกระชับรับกับสรีระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กหรือว่าเป็นคนที่ตัวใหญ่สามารถนั่งได้สบายมากๆนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เข้ามาภายในห้องโดยสารจุดแรกที่เจอเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ระบบปรับอากาศนะคะ นี่บอกเลยว่าเย็นนะคะ ทั้งห้องโดยสารอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะนั่งอยู่ด้านหน้าด้านหลังฉ่ำสบายแน่นอนนะคะและนอกจากนี้ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็มีช่องจ่ายกระแสไฟตรงนะคะ สิบสอง โวลต์บริเวณนี้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆ แล้วก็ยังมีค่ะจุดนะคะ เก็บเครื่องดื่มด้วยนะคะ ช่องช่องใส่เครื่องดื่มนะคะ บริเวณข้างประตูนะคะ ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ด้านหลังมาพร้อมกันกับเบาะนะคะ ที่มีจุดยึดที่นั่งสำหรับเด็กค่ะ เรามี ไอโซฟิก ด้วยบริเวณนี้นะคะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ วันนี้เปิดตัวใหม่นะคะ ราคาคุ้มค่ามากๆนะคะ เอาละค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาค่ะ ไปชมด้านหลังนะคะ เรามีนะคะ ไฮไลท์เด็ดมาให้ดูด้วยสำหรับด้านหลังนะคะ Suzuki Ertiga ของเราค่ะ เป็นแบบแฮชแบ็กนะคะ สามารถที่จะเปิดได้นะคะอ่าเปิดขึ้นมาแล้วค่ะ เบาะสำหรับแถวที่นั่งตอนหลังนะคะ คุณสามารถที่จะพับเก็บรวมไปถึงนะคะ ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลายนะคะ เป็นเบาะที่นะคะ แยกอิสระให้คุณสามารถที่จะใช้งานนะคะ ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพับเบาะให้ราบลงมานะคะ หรือว่าอยากจะนะคะ แบ่งเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือว่าจะปรับให้ราบก็ได้เช่นเดียวกันด้านหลังค่ะ เป็นนะคะ จัดเป็นช่องจัดเก็บสัมภาระนะคะ กว้างมากๆนะคะ สามารถที่จะ เก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ นี่เลยกว้างมากนะคะ และนอกจากนี้ค่ะด้านหลังของเรานอกจากจะจัดเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะสำหรับ Suzuki Ertiga ค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกันกับกล้องมองหลังด้วยนะคะ นี่นะคะมีกล้องมองหลังด้วย และนอกจากนะคะมีกล้องมองหลังแล้วค่ะ เรายังมาพร้อมกันกับระบบสัญญาณเตือนนะคะ ช่วยให้การถอยจอดของคุณนะคะ สามารถที่จะกะระยะได้ชัดเจนขับขี่ปลอดภัย รวมไปถึงการถอยจอดนะคะ สามารถที่จะทำการควบคุมการถอยจอดได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นี่เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะสำหรับ All New Suzuki Ertiga ของเรานะคะ ในวันนี้ค่ะราคาเปิดตัวนะคะ วันนี้เริ่มต้นเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะคะ ได้รับนะคะ บัตรเติมน้ำมันด้วยนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ในวันนี้ใครสนใจค่ะ สามารถที่จะนะคะเข้าเยี่ยมชมนะคะ ห้องโดยสารรวมไปถึงนะคะทำความรู้จักกับยนตรกรรมจากทางค่าย Suzuki ในส่วนของรถ Sport Crossover นะคะ Suzuki Ertiga ของเราได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ครอบคลุมทั่วประเทศค่ะ เอาละค่ะ และสำหรับนะคะดิฉัน เอ็ม ซี ใบตองค่ะ พร้อมกันกับบริษัทสิริยนต์ออโต้เซลจำกัด ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ Suzuki หนึ่งเดียวในจังหวัดสกลนครสำหรับในวันนี้ในการแนะนำค่ะดิฉันและบริษัทต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว พบกันกับการเปิดตัวรถใหม่ได้ในครั้งถัดไปสำหรับรอบนี้ สวัสดีค่ะ